สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าทุกคนครับผมวันนี้เราก็เจอกับช่องตุ้ยพาเลาะ Channel ครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปดูอะไรครับผม ผมก็ ไม่คาดคิดครับผม ฝนตกแรงเมื่อวันเสาร์ครับ ผมจะไป ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูอะไรครับ แม่รอคอยมาตั้งแต่สองปีครับผม จนตอนนี้ก็สำเร็จครับ มีน้ำใช้ครับผม ไปผมพาไปดูครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับช่องตุ้ยพาเลาะ Channel ครับ สวัสดีตอนเช้าทุกคนครับ ตื่นขึ้นตื่นขึ้นมาขอให้ร่ำขอให้รวยด้วยครับผม ไป เกิดอะไรขึ้นวันนี้ตอนเช้าครับ มาดูครับผม รอคอยมาสองปีครับ แต่แดน ว้าวนี่ครับผมน้ำเต็มบ่อแล้วครับ ฝนตกแรงตั้งแต่วันเสาร์ท่านผู้ชมแล้วก็มาตกวันอาทิตย์อีกตกทีหนึ่งซ้ำกันครับผมแต่น้ำยังไม่ ล้นฝายครับ ถ้ามาตกมาอีกทีหนึ่งว่าน้ำล้นล้นฝายเลยท่านผู้ชม โอเคครับผม นี่ครับ ในที่สุดก็น้ำเต็มบ่อจนได้ครับ เกือบสองปีแล้วเนี่ย <laughs> มาเต็มเออมาเต็มช่วงพายุเข้าครับ เออคืนหน่อยครับ ได้มีน้ำลดผักลดอะไรครับ ว่าฝนมันทิ้งช่วงมาหลายปีละ เยี่ยมเลยครับ กว่ามันเก็บน้ำไม่อยู่เลยครับผมเนี่ย ว่าน้ำมันมันไม่มีตั้งหลายปีแล้วเพิ่งมามีเนี่ยปีนี้นะผม สวยงามเลย มีนกมีอะไรด้วยนะ นกเป็ดน้ำ แต่ไม่มีปลาหรอกครับ ว่าน้ำมันเพิ่งมา บรรยากาศดีครับตอนเช้านี่ตื่นมาแต่เช้าก็มาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมเนาะ โอ้ยกว่าจะน้ำกว่าจะเต็มได้ก็ใช้เวลาก็สองปี <laughs> โอ้ถ้ามันมีฝนนี่ก็แย่เลยครับเนี่ย ชาวบ้านแย่เลย ครับเต็มครับผม แต่เสียดายเนาะป่ามันรก ช่วงที่น้ำมันไม่มีครับนี่ ปกหญ้าขึ้นหญ้าอะไรรกเต็มครับผม เป็นบ่อใหญ่นะครับผมไม่ใช่บ่อเล็กๆ นี่ครับถ้าน้ำมันเต็มนี่ครับมันจะล้นฝาย ล้นฝายเลยครับเดี๋ยว ตกอีกทีนึงครับผมว่า ล้นฝายแน่นอน ดีแล้วครับผมได้มีน้ำใช้เนาะ ดีครับได้มีน้ำใช้ <laughs> เป็นไปได้ไงครับ น้ำเต็มบ่อเฉย เออเออ ถ้าฝนตกมาอีกทีนึงผมว่านี่ ล้นฝายเลยครับ นี่ครับบรรยากาศดีครับผม เย็นสบายเลย ออกพรรษานี่ก็เข้าสู่หน้าหนาวแล้วครับผม เริ่มจะมืดไวด้วย อากาศบรรยากาศมืดไว ไปโอเคครับผมคลิปนี้ฝากท้ายกดไลค์กดแชร์ช่องตุ้ยพาเลาะ Channel ครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อ รับคลิปใหม่ๆเนาะครับผมคลิปนี้ก็ เงินก็ อยากข้ามโฆษณาครับผมเป็นรายได้ค่ากาแฟค่าขนมเนาะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับบ๊ายบาย